สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการแรกพี่จ๋าจะเป็นพระบูชานะพี่นะ อ่าเป็นฤาษีพี่อันนี้ไม่ทราบเนื้อเลยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นฤาษีนะพี่นะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรปลุกเสกพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ พี่จ๋ารายการนี้นะเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปิดตาจ้ะ ปิดตานี้ไม่ทราบที่เช่นกันพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นปิดตาที่ไหนนะพี่นะคะประมาณนี้จ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับปิดตารายการนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋าขออภัยนะแป๊บนึงนะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านพี่หน้าตักนะ หน้ากว้าง สี่นิ้ว ส่วนสูงห้ากว้างสี่ กว้างสี่สูงห้าพี่พี่จ๋าแปดร้อยบาทจ้ะนะคะ แปดร้อยบาทนะพี่นะเป็นเนื้อว่านพี่นะคะด้านหลังมีพศบอกสองสี่เก้าเจ็ดพี่ ด้านหลังมีพศบอกสองสี่เก้าเจ็ดเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่สวยงามมากพี่นะคะขนาดตั้งโต๊ะตั้งบูชาบนโต๊ะทำงานหรือบนหิ้งพระที่บ้านแล้วแต่จากคุณลูกค้าค่ะหรือจะซื้อของขวัญนะพี่นะขึ้นบ้านใหม่ได้ค่ะพี่จ๋า ตรงนี้มีแผ่นทองหนึ่งแผ่นจะพี่ตามสภาพพี่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะทางร้านจัดส่งด่วนทุกรายการนะพี่นะจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยพี่นะคะ สภาพสวยงามมากพี่สภาพสวยงามมากพี่นะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่แปดร้อยบาทจ้ะ โอเคไหมจ๊ะแปดร้อยบาทนะสวยงามมาก อ่ะพระง่างตาแดงพี่ พระง่างตาแดงจ้ะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆตาแดงๆพี่หลังยันนะคะ เก่าๆสวยๆตาแดงๆหลังยันพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะกุมารพี่ไม่รู้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ พ่อเต๋หรือเปล่าไม่มั่นใจพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ ไม่มั่นใจนะพี่นะได้มาสภาพนี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุกนะตะกรุดคุ้มข้าง พร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุกพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ มาเป็นตะกรุดคู่พี่ มาเป็นตะกรุดคู่พี่จ๋านะคะ ได้มาแบบนี้เลยพี่นะคะนะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นอ้าย เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมพี่มีเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนเปิดมาด้านในจ้ะพี่จ๋านะคะมีสีผึ้งมีพระหลายองค์มากแปดร้อยบาทจ้ะ มีท้าวเวสมีสมเด็จมีขุนแผนมีตะกรุดมีศิวลีพี่ตามสภาพนะจ๊ะนะคะ เป็นจะเป็นสีผึ้งสีแดงจ้ะพี่จะเป็นสีผึ้งสีแดงนะด้านในก็พระหลายองค์มากจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจากปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตลับสีผึ้งนะพี่นะขุนแผนหลวงปู่ทิมพี่นะคะเปิดให้ดูเลยจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทนะ ส่วนรายการนี้พี่อ่าเป็นสร้อย สร้อยแม่เหล็กดูดติดนะพี่นะขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ เป็นสร้อยแม่เหล็กดูดติดขอไว้ที่เก้าร้อยบาทสามารถสวมคอได้พี่ สามารถสวมคอได้พี่จ๋านะคะสวยงามมากพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทจ้ะนะคะ แล้วก็มีเชือกห้อยถ้าไม่เอาเชือกพี่ก็ใส่พระได้นะสวยนะ อ่าเส้นนี้เหมาะกับคนที่รูปร่างอวบๆใหญ่ๆอย่างนี้พี่นะคะ คนผอมก็ใส่ได้จ้ะพี่อ่าใส่ได้ทุกคนจ้ะพี่แต่พูดถึงว่าเม็ดใหญ่นะแบบต้องคนคอป้องๆอย่างแม่ค้าอ้วนๆอ้วนๆอย่างนี้จ้ะพี่ประมาณนี้นะ นะจ้ะพี่ อ่าเก้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นสร้อยแม่เหล็กดูดติดจ้ะพี่ตามสภาพนะเก้าร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมองค์นี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่เป็นปิดตาพี่มีตะกรุดมีหมากมีเศษผ้าจีวรเนี่ย เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะไม่มั่นใจว่าปิดตาที่ไหนพี่นะคะพร้อมเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆมีห่วงให้หนึ่งห่วงพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทไม่ใช่พี่ ขออภัยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะ ส่วนรายการนี้เป็นมีดพี่หลวงพ่อเดิมเนี่ย นะคะพี่แล้วก็จะเป็นแกะเหมือนท้าวเวส อันนี้ไม่ใช่งานะพี่นะไม่ใช่งานะพี่นะไม่ใช่งาพี่เล่มนี้แปดร้อยบาทพอจ้ะ เป็นท้าวเวสนะหรือฤาษีไม่รู้ไม่มั่นใจพี่นะคะ สภาพด้านในพี่พี่ดูความเก่าจ้ะ พี่ดูความเก่านะแปดร้อยบาทจ้ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะ นะคะพี่รอยจานพร้อมหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ แปดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ มีดพ่อเดิมจ้ะ อ่ะแพะแพะแพะเมื่อกี้แพะขึ้นยังยังไม่ขึ้นนะพี่เนาะ มีรอยจานพี่อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ แพะนี้ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะ ประหลัดขิกไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบเนื้อพี่เปิดแบ่งปันห้าร้อยจ้ะ ไม่ทราบอ่าเนื้อไม่ทราบหลวงพ่อเปิดแบ่งปันนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ เป็นเหรียญพระพุทธจ้ะนะคะ หลังยันนะพี่นะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้หลวงปู่สุขหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจพี่นะคะอยู่ในกรอบพี่หกร้อยบาทจ้ะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้แน่ปู่สุขจ้ะ อันนี้ปู่สุขจับขอบเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้า พี่จ๋าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะนะคะ เหรียญพ่อขันนะเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะด้านหลังเขียนว่าวัดนกกระจาบหลังยันพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่ข้างๆมีรอยจานเหรียญนี้ไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ เหมามาได้สภาพแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่ตามภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จพี่สมเด็จเก่ามากสวยงามมากพี่เนี่ยค่ะ พี่ดูคราบขี้ดงขี้ดินติดตรงองค์พระนะพี่นะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสนใจรายการไหนนะพี่นะแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่โทรหาหนูนะ เบอร์โทรหนูทิ้งไว้ใต้คลิปพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์พี่ สมเด็จองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เป็นพระกิ่งจ้ะ พระกิ่งบาเกงนะพี่นะกิ่งบาเกงพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เป็นพระกิ่งบาเกงพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้าชินราชจ้ะ ไม่ทราบพิมพ์ว่าพิมพ์อะไรพี่แต่เนื้อสวยงามมากพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเนื้อนะนะคะสวยงามมากพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ พ่อขายพี่พ่อขายนะนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามที่พ่อขายเนี่ยห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่พี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะพี่นะนะคะ ตามภาพเลยพี่จ๋าตามภาพเลยนะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อวิบูลย์ รูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์พี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าอ่าปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดพี่ ปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะรายการนี้พี่จ๋าห้าร้อยบาทพอจ้ะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทปิดตาเก่าเชือกถักไม่รู้ที่พี่ อันนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าเชือกถักนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อกลวยพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยเลื่อมกรอบพลาสติกเก่า อ่าสองห้าสองหนึ่งใช่ไหมสองห้าห้าสองพี่หนุมานถือธงห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้หลุดนะ ได้มาสภาพนี้ห่วงหักนิดนึงพี่นะคะขอคนที่รับได้นะจ๊ะหนูขอคนที่รับได้นะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อกลวย ด้านหลังหนุมานถือธงสองห้าห้าสองพี่ตามสภาพนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้าอ่ะคุณแผนไผ่ผาซีกพี่เนื้อแววมันสวยงามมากพี่เนื้อแววมันจากคุณลูกค้าจ๋าเนื้อแววมันสวยงามมากนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอุปคุปถือบัวพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สวยจริงๆพี่นะคะสวยจนจริงๆสวยจนไม่จะพูดยังไงพี่ด้วยความที่สวยนะองค์นี้สวยงามมากห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ เหรียญหลวงปู่ทิมพี่ไอ้ไม่ใช่อ๋อใช่ถูกต้องแล้วปู่ทิม เหรียญปู่ทิมนี่คือขอบเหรียญคมชัดลึกเลยพี่นะคะ เหรียญขอบเหรียญคมชัดลึกเลยพี่นะคะทั้งหน้าทั้งหลังพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อาเต่าพี่เต่าไม่ทราบหลวงพ่อเต่าไม่ทราบหลวงพ่อนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่พี่ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่นะคะพี่จ๋าสวยงามมาก ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทนะปิดตาแร่บางไผ่พระรอดพระรอดพระรอดเนี่ยค่ะพี่ พระรอดนี่พี่ดูความเก่านะนะคะ นะคะพี่พี่ดูความเก่า พี่จ๋าห้าร้อยบาทพี่พระรอดองค์นี้ปิดตาชีโบปิดตาชีโบแม่ค้าไม่ทราบพิมพ์แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์จริงๆพี่รายการนี้นะรายการนี้นะพี่นะขอไว้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆหลังยันนะนะคะ พระปิดตาชีโบจ้ะโอเคไหมคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะ อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนนะและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่โทรหาหนูนะหรือ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า